สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง บี เค Channel สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ จังหวัด มุกดาหารนะคะทุกคน คือวันนี้หวึ่งได้มาภูมโนรมย์นะคะทุกคนก็เลยได้มา ถ่ายทำภาพสวยๆงามๆนะคะ สำหรับพญานาคเนาะที่ภูมโนรมย์นะคะทุกคน นี่คืออ จากภาคซ้ายนะคะภาคภาคซ้ายมือนะคะ เวลามีรถสองแถวก็จะขึ้นไปส่งเราเนาะ ก็เลยถ้าเดินไปตรงหน้าก็จะเห็นพระใหญ่นะคะทุกคนแต่มาด้านซ้ายก็จะออกไปทางพญานาคเนาะ คือสวยงามมากนะคะทุกคนนี่คือทางลงไปหาพญานาคเนาะ คือวันที่หวึ่งไปนะคะทุกคนเสียงโดรนนะคะ เสียงโดรนก็คือการถ่ายภาพจากอากาศเนาะ เหมือนเสียงเฮลิคอปเตอร์นะคะทุกคน <laughs> คือแบบเสียงดังมากนะคะทุกคน หวึ่งก็เลยแบบ อืม เอ้า ก็เลยแบบ พูดอะไรออกไปมันก็เสียงเสียงโดรนมันก็ดังมากเนาะ หวึ่งชอบมากตอนเดินมาตอนนี้นะคะทุกคนแบบจะเห็นองค์พญานาคแบบสูงมาก แล้วก็ต้นไม้คือสองภาค สองภาคที่แบบเราเดินไปเนี่ยคือเขียวสวยงามมากๆนะคะทุกคน นี่คือแบบ ศิลปะเนาะงานศิลปะงานสร้าง ของคนที่แบบ ทำเกี่ยวกับวัดวาอารามเนาะ คือสีมือเนาะสีมือของเขาแบบปั้น แบบหินปูนแบบ ได้แบบได้สวยงามมากนะคะทุกคนคือ ถ้ามาตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นครั้งแรกที่บึง <laughs> เป็นครั้งแรกที่บึงเห็น เขาเรียกอะไรนะคะทุกคนเรียกธูปธูปให้โชคใช่ไหมคะทุกคน คือบึงแบบเอออยู่ที่ต่างประเทศเราจะไม่เจอ เราจะไม่เจอเราจะไม่เห็นของแบบนี้นะคะทุกคนจะมีธูปแล้วบึงนี่ก็แปลกนะบึงแบบ ที่นี่คือร้านขายค่ะ ขันมักเบงขัน ขันที่เอามาบูชาพญานาคนะคะทุกคนแล้วก็มีธูปอ่า มีธูปใต้แล้วก็ ให้เรานำโชคเราเนาะตัวเลขอะไรประมาณนี้เนาะ คือแบบคือคนที่แบบเออเราอยู่ต่างประเทศเราไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะคะทุกคนคือหวึงไปเห็นก็แบบเออก็ตื่นเนาะเห็นครั้งแรกแบบเอ้าทำไมธูปมันถึงมีแบบมันมันมันแบบน่าทึ่งนะคะทุกคนน่าทึ่งที่แบบว่า ธูปทำไมอ่ะใต้แล้วแบบ ทำไมตัวเลขมันยังอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน คือแบบเออแรกๆก็เห็นแค่ธูปเดียวนะคะทุกคน พอเดินไปเดินไปนะคะแถวนี้นะคะทุกคนถ้ามองอยู่ที่ใต้ต้นไม้เนาะใต้ต้นไม้นี่มี มีเทียนให้โชคตัวเลขเยอะมากเนาะ คือแบบวึงวึงยังนั่งคิดเลยว่าเออถ้าซื้อถ้าซื้อหมดตัวเลขนี้คือแบบโอ้ คงไม่มีเงินซื้อข้าวกินแน่ๆ <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นนะว่าเออสายสีแดงนี่คือสายอะไรนะคะ คือห้อยตามต้นไม้นะคะ คือนี้คือสายสีแดงนี่ก็คือเป็นการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราเนาะแล้วก็ไปห้อยไว้ที่ต้นไม้นะคะ นี่หวึงก็เลยแบบเออการเชื่อถือเนาะ การเชื่อถือว่าเออเราจะต้องอ่าลอดก้องอ่าใต้ท้องพญานาคนะคะ เพื่อให้เรา เรามีอ่าอะไรเจริญรุ่งเรืองเนาะ อ่าตามที่ท่องท่องพื้นท้องเนาะพื้นท้องของพญานาคนะคะเขาก็จะมีคำเขียนบอกให้เรานะคะว่าเออ อ่าพื้นท้องตรงนี้เราลูบเราสัมผัสไปแล้วก็มีคำพูดให้เราพูดนะคะทุกคนคือเราก็จะเอามือเนาะ มือพยงอยู่ที่พื้นท้องของพญานาค แล้วก็มีคำคำกล่าวนะคะอยู่ที่ข้างๆของพื้นท้องพญานาคเนาะแล้วก็พูดไปตามนั้นนะคะ นี่คือเป็นการ เชื่อถือส่วนบุคคลนะคะทุกคน <laughs> มาตอนนี้ก็ได้ขับรถนะคะ ขับขี่รถก็เป็นวาระสุดสุดท้ายนะคะ <laughs> การจากไปนะคะ การจากการจากการท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยนะคะของสาวลาวนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่เป็นการ ท่องเที่ยวของหวึงนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะที่ได้ไปเที่ยวทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะคะ ทุกคนนี่ก็ได้ ข้ามแม่น้ำโขงนะคะ จากมุกดาหารไปสวรรณเขตนะคะ การท่องเที่ยว สำหรับ ไทยลาวปีนี้ก็ได้สิ้นสุดนะคะ ได้ทุกคนได้สิ้นสุดแค่นี้นะคะ เป็น เห็นไหมภูมโนภูมโนรมย์นะคะทุกคน <laughs> ก็ขึ้นรถนะคะ ก็ขึ้นรถกลับบ้านนะคะ กลับบ้านอยู่ที่จังหวัดสะหวันนะเขตนะคะ ประเทศลาวนะคะ บ๊ายบาย